สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับ เพื่อนๆเข้าสู่ช่องแจ็คพาเที่ยวนะครับ วันนี้ก็ พามาเข้าวัดทำบุญบ้าง เห็นลงใน Facebook ไปแต่ผับแต่บาร์ใช่ไหมครับ วันนี้ก็พามาทำบุญ เข้าวัดแล้วจะก็จะรู้สึกร้อนๆหน่อย ไม่ร้อนได้ไงตอนนี้ บ่ายสามกว่า ก็วัยรุ่นยุคใหม่ครับ สโลแกนนอนดึกตื่นสาย ครับวันนี้ก็ผมอยู่ที่ วัดไชยธารารามหรือว่าวัดฉลองนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมาเที่ยวภูเก็ตจะพลาดไม่ได้เลย วัดฉลองมีความสำคัญกับชาวภูเก็ตมากครับ มีเจ้าอาวาสที่ชื่อพระครูวิสุวงศาจารย์ยานมุนีสังฆปาโมกข์หรือว่า หลวงพ่อแช่มนะครับ แกเป็น ขวัญและกำลังใจให้กับ ชาวภูเก็ตเพื่อที่จะต่อสู้กับ ชาวจีนที่คิดกบฏ ที่เรียกว่าชาวอั้งยี่ครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศทางเข้าวัดครับ เราก็สามารถซื้อสังฆทานเอาไปกราบไหว้ทำบุญข้างในได้ครับ รวมทั้งซื้อปลาข้างนอกไปปล่อยในวัดได้ครับ และนี่คือบรรยากาศในวัดครับ วัดฉลองเป็นวัดที่สวยงามมากครับ มีนักท่องเที่ยวมากมายที่มากราบไหว้และขอพร รวมทั้งคนภูเก็ตด้วยครับ ส่วนใหญ่ถ้า กราบไหว้ขอพรแล้วสมหวังก็จะซื้อประทัด มาจุดข้างในนี่ครับ
เราก็อยู่ในวัดแล้วครับ ตอนนี้กำลังจะ ไป ทำบุญ ไปเอาดอกไม้
ที่นี่ก็มีพระมากมาย สามารถเช่าไปบูชาได้ครับ
ตอนนี้เราก็ได้ดอกไม้กับ ธูปเทียนแล้ว เดี๋ยวกำลังจะไป เข้าไปไหว้พระข้างใน เดี๋ยวให้ดูว่าข้างในจะเป็นยังไง เราก็ต้องถอดรองเท้าไว้ข้างล่าง นานเข้าวัดที เดี๋ยวเราก็จะเสียบไปตรงนี้นะครับ เราก็จะเอาดอกไม้ แล้วก็ดอกไม้ไปไว้ข้างใน ขอตัวไหว้พระก่อนนะ เดี๋ยวเราก็จะเขย่านี่กัน นี่ได้ครับอยู่ตรงนี้ ถามของรักที่หายได้คืนเอ่ยเนาะ
สาธุ ตอนนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปไหว้หุ่นขี้ผึ้งของหลวงพ่อแช่มครับ ที่เราเห็นข้างหน้านี่คือหุ่นขี้ผึ้งของหลวงพ่อแช่มครับ ถ้าเพื่อนๆมาวัดฉลองไม่ควรพลาดที่จะมากราบไหว้ขอพรนะครับ ที่เราเห็นอยู่พวกนี้คือของใช้สมัยโบราณนะครับ และรูปที่เราเห็นอยู่คือน่าจะเป็นวัดฉลองสมัยก่อนนู่นนะครับ ผมไม่แน่ใจ ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้ก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันความรู้ข้างล่างได้นะครับ
ตอนนี้ก็ ไหว้ขอพรหลวงพ่อแช่มเสร็จแล้วครับ ข้างหลังเรานี่คือพระมหาธาตุเจดีย์นะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูว่าข้างในจะเป็นยังไง วัดฉลองเป็นวัดที่สวยงามครับ แล้วก็จะมี คนมากมายที่จะมาถ่ายพรีเวดดิ้งที่เนี่ยครับ รวมทั้งผมด้วย นั่นก็ผ่านมาห้าปีแล้ว มกสิบหกมกราคม สองพันสิบเจ็ดนะครับ ที่ผมมาถ่ายที่นี่ จำได้ดี มันก็เป็นวันที่มีความหมายครับ แล้วก็วันนั้นก็เหนื่อยมากไปกันหลายที่เลยไป น่าจะวัดฉลอง วัดฉลองนี่ถ่ายที่แรก แล้วก็แหลมพรหมเทพ
แล้วก็หาดย่านุ้ยครับ
ครับ แล้วก็กลางคืนมาก็ไปถ่ายในเมือง ก็วันนั้นก็เหนื่อยมาก แต่ก็สนุกดีครับ ไม่เคย ก็ไม่เคยถ่ายพรีเวดดิ้งกับใครเนาะ ก็ โอเคครับ นั่นก็ผ่านมาแล้วห้าปีเนาะ ก็ คิดถึงวันวาน เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปข้างในกันนะครับ โอเค เดี๋ยว
เราก็ถอดรองเท้าไว้ข้างนอกครับ แล้วก็นี่คือบรรยากาศข้างในครับผมเราก็สามารถขึ้นไปชั้นสองและชั้นสามได้ครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปครับข้างหน้าเรานี่คือพระพุทธรูปหินอ่อนครับ จะเห็นได้ว่ามีพระมากมายครับ ข้างในนี้เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปชั้นสามว่ามีอะไรครับที่เราเห็นอยู่นี่คือเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าที่อัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกา ซึ่งได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระสังฆราชในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามครับ หรือปีคศสองพันนั่นเองครับ
ตอนนี้เราก็อยู่บนเจดีย์นะครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างบนครับเราก็จะมองเห็นพระใหญ่บนภูเขาด้วยครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งของวัดครับ
ไหว้พระทำบุญ เสร็จก็ จะกลับและขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ทำบุญวันเดียวฝนตกเลยเหรอ ไม่เกินไปมั้ง นานๆทำบุญทีฝนตกเลย นี่ครับ โอเคครับเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆสนุกกับ วิดีโอที่ผมตั้งใจทำแล้วก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะ สนับสนุนผมก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ไว้แล้วก็เดี๋ยววันหน้าจะพาไปไหนอีกติดตามไว้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับบาย